สวัสดีครับพ่อ ครับผมอานันพ่อชื่ออย่างเนาะครับ
คำของท่านี่
ครับผมอานันพ่ออยู่บ้านไหนเนาะครับ
สงวนรัตน์
สงวนรัตน์ตำบล
ศรีวิเชียร
ศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับพ่อเคยปลูกข้าวโพดตั้งแต่สมัยพุ่นเนาะครับพ่อ
ครับ
ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็พันมาปลูกกำลังเริ่มมาปลูกใหม่แม่นบ่ครับปีนี้
ครับผม
ครับสมัยก่อนนี่เขาปลูกข้าวโพด ตอนนี้นี่เป็นหยังคนจะหันมากลับมาปลูกข้าวโพดใหม่พ่อ
โอ้ยคือว่าแนวใดเนาะมันปลูกมันเกือบเน่านะเป็นเน่าก็เลยสิลองข้าวโพดลองเบิ่ง
ครับมันเน่าครับเพราะว่ามันเน่านี่มันเน่าจากเชื้อราเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าเขาปลูกมาโดน
เพราะว่า แม่น
บาดที่นี่พ่อก็เลยหันมาลองปลูกข้าวโพดเบิง
ครับผม
อยู่บ้านสงวนรัตน์นี่คนเขาเริ่มมาปลูกข้าวโพดหลายแล้วบ่ครับพ่อ
ครับหลายอ่ะ
ครับปีนี้หลายๆปีมากอะราคาข้าวโพดก็เป็นราคาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับจังใดพี่น้องท่านใดที่อยู่บ้านสงวนรัตน์แน่อยู่ใกล้ๆบ้านสงวนรัตน์นี่ก็เขาเอิ้นว่าซอยใดพ่อซอย8บ่
ซอยหาครับ
อ๋อซอยหาเริ่มจากซอยหาแม่นบ่ครับ
ซอยหาลงมาหาซอยหนึ่งนะ
อ๋อบ้านสงวนรัตน์ซอยหาลงมาซอยหนึ่งเขาเอิ้นบ้านสงวนรัตน์หมู่ใดเนาะพ่อ
ครับผม หมู่หก
หมู่6ตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับจังใดก็ขอบคุณพ่อหลายๆนะครับมื้อนี้
ครับผม
พ่อมาซื้ออยู่ร้านใดก็พ่อ
เออ
สบายดีชอป
สบายดีชอบ
ครับบริการดีบ่ครับพ่อ
ครับผม
ครับจังใดก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับ